มาต่อจากคลิปที่แล้วกันค่ะ แม่ท้องคนไหนมีแพลนจะคลอดปีหน้า ลองมาเช็คฤกษ์คลอดกันดูก่อนค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ ฤกษ์คลอดที่ดีวันนี้ อาจารย์ชัย เดอะลัคกี้ ได้เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นการดูฤกษ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแบบละเอียด คลอดวันไหนลูกสุขภาพดี ลูกฉลาด เป็นเด็กดี มาดูกันเลยค่ะ ฤกษ์คลอดที่ดีคืออะไร 1. ดวงชะตาของพ่อแม่ ต้องมีการดูดวงพ่อแม่ประกอบเพื่อหาลัคนาสมพงษ์เพื่อให้ดวงชะตาลูกนั้นเกื้อกูลกับพ่อแม่มากที่สุด และเป็นวันที่คุณแม่คลอดออกมาแล้วปลอดภัยค่ะ
Okay.
2. ลูกสุขภาพแข็งแรง เด็กที่คลอดต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง มีร่างกายและอวัยวะครบ 32 ประการ 3. ลูกเป็นเด็กที่ดี ต้องมีดวงชะตาที่เอื้อให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย เป็นคนที่มีคุณธรรม มีสติปัญญาที่ดี 4. ลูกมีวาสนา เด็กที่คลอดต้องมีวาสนา โชคลาภเรื่องการเงินที่ดีค่ะ ฤกษ์คลอดที่ดีเดือนเมษา พ.ศ. 2566 ได้แก่ วันเสาร์ที่ 1 เมษา สมมโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบอยู่กับความสงบ รักธรรมชาติค่ะ วันจันทร์ที่ 3 เมษา มหัทโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ตลอดชีวิต วันศุกร์ที่ 7 เมษายน เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรัก วันจันทร์ที่ 10 เมษายน ราชาฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเต็มตัวค่ะ วันศุกร์ที่ 14 เมษายน ภูมิปโรฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความสามารถสูง และมีทรัพย์สินเงินทองดีค่ะ วันจันทร์ที่ 17 เมษายน เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรัก วันอังคารที่ 18 เมษายน ราชาฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเต็มตัว วันพฤหัสที่ 27 เมษายน ราชาฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเต็มตัวเช่นกันค่ะ วันเสาร์ที่ 29 เมษายน สมโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบอยู่กับความสงบและรักธรรมชาติค่ะ ฤกษ์คลอดที่ดีเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 ได้แก่ วันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม มหัทธโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ วันพุธที่ 3 พฤษภาคม ภูมิปโรฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองที่ดี วันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม สมโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบอยู่กับความสงบ วันพุธที่ 10 พฤษภาคม มหัทธโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีทรัพย์สิน เงินทอง สมบูรณ์ตลอดชีวิตค่ะ วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรัก วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม มหัทธโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ วันอังคารที่ 16 พฤษภาคม สมโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบอยู่กับความสงบ วันพฤหัสที่ 18 พฤษภาคม มหัทธโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ค่ะ วันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม ภูมิปโรฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความสามารถสูงและมีทรัพย์สินเงินทองที่ดี วันอังคารที่ 23 พฤษภาคม เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรัก และวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม ภูมิปโรฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความสามารถสูง และมีทรัพย์สินเงินทองที่ดีค่ะ ฤกษ์คลอดที่ดีเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 ได้แก่ วันพฤหัสที่ 1 มิถุนายน เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่จิตใจมั่นคงในความรัก วันเสาร์ที่ 3 มิถุนาคม ราชาฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเต็มตัว วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน สมโนฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบอยู่กับความสงบและรักธรรมชาติ วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน ราชาฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเต็มตัว วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน ภูมิปโรฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองที่ดี วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรัก วันพุธที่ 21 มิถุนายน ราชาฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเต็มตัวค่ะ วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน ภูมิปโรฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองที่ดี วันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน เทวีฤกษ์ ลูกจะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรัก ให้ความสำคัญกับความรักเป็นหลักค่ะ และนี่คือดวงคลอดที่ดีในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนค่ะ หากสนใจดูฤกษ์คลอดแบบละเอียดเฉพาะบุคคลกับอาจารย์ชาญเดอะลัคกี้สามารถติดต่อได้ที่ Line @theluckyname อย่าลืมติดตามฤกษ์คลอดช่วงเดือนถัดไปในตอนหน้านะคะ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย